คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมนตการพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะแอดก็เดินทางมาอยู่ที่ วัดป่าเนินหินแดงนะคะ มื่อนี้เนาะค่ะแอดก็จะมาตามต่อตัวเลขแนวทางในงวดวันที่สิบหกนะคะสิบหกมิถุนายนที่จะถึงนี่เนาะค่ะ ปูนะคะอยู่ที่วัดป่าเนินหินแดงนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้นิมิตฝัน ต่องวดเนาะค่ะว่าผีสำนึกผิดมาให้ ตัวเลขไว้แต่ตองวดพุ่นเนาะค่ะหาสองกับหาสี่นะคะกะเข่าเนาะค่ะกะถูกนะคะ ถ้ากลับเล่นหาสองสองหาหาสี่สี่หาเท่านั้นเนาะค่ะที่ปูเพิ่นนิมิตฝัน งวดนี้นะคะแอดก็จะมาตามต่อนะคะ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นกับนิมิตฝันไปแล้วนะคะรอบหนึ่งมาแอดได้มาตามรอบหนึ่งแล้วได้กินมกหม่ำสร้างนะคะ เมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาอีกนะคะ กัสิมาตามต่อเนาะค่ะพระ ว่าปู่เพิ่นจะ ฝันมีตัวเลขเพิ่มเติมบ่หรือว่ายังจะมั่นใจยืนยันตัวเลขตัวเก่านะคะมาเข้าไปเบิ่งไปฟังน้ำกันค่ะ
กราบนมัสการ
กราบนมัสการหลวงปู่คร
กราบนมัสการค่
อ่า
ับ
ะ
เจริญพ
ผม
รโอ้ เป็นไงเนาะ
หลายมื้อหลายเว้นบ่ได้มา
<laughs> ไว้ว่าไว้ว่าตั้งเพียววันนี้
หาปู่
มายามความฝันปูจ้า
ฮะ เอ่อยามความฝันเนาะอ๋อ
ค่ะ
เห็นแต่ข่าวเมื่อวานอยู่แถวบ้านหนองบัวบานอยู่
ครับ
<laughs> เห็นแต่ข่าว
สีแดง ค่ะ
ความฝันก็ฝันคือเก่าหั่นล่ะแต่ก็ฝันดีอยู่ ฝันคือเก่าแต่ว่าฝันเห็นตัวเลขที่บัดนี้
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเขียนตัวอย่างตัวเลขแต่ผลมา
อ๋อ
อืม ค่ะ
ได้เห็นคนหลาย คนหลาย กกห่วงสร้างอยู่ข้างกุฏิออกดอกมันสิบ่โศกแย่ซะบ่
อืม
อ๋อคันปกติมันสิมีโชคบ่ปู่
บ่เคยออกบ่ออกเทีย
โอ้ครับ
บ่ออกดอกเทียเขาก็ออกนี่ มันก็เห็นมันอยู่นี่
มันแต่ออกติปู่
ของก็ออก
คันนั้นนี่ออกดอกปกติแล้วมันสิมีโชคมันบ่ปู่
อ่ามันสิมีโชคมีโชคใหญ่พุ่นน่ะ
อืม
บ่ <coughs> บ่ค่อยออกดอกเทียดิ
ค่ะ สาธุโชคใหญ่อีหลีในแม่เนาะปูเนาะได้เฮ็ดกำแพงให้มันแล้ว
พอเพิ่นความฝันเนาะฝันเออฝัน คนหลายมื้อหนึงก็ คนเขามาในวัดที่เขามาอย่างคนเต็มเนาะที่วัด มามา เอาเนื้อเอา คนละโพดละโพดเนาะห้อยใส่ตอกนะ
ครับ
แห่กันไป มาเมื่อสองมาอ้วสร้างบ่เฮ็ดเฮ็ดอ้วสร้างมาถวายเนาะ
มื้อที่สองติปู่
เออคือที่สองอ้วสร้างมาถวายคือที่สามมา ฟัน <coughs> เอาเงินบ่แจเงินมาเก้ารถท่าน
โอ้ย เงินที่สามนี่มันแจเงินติปู่
เออแจกันมาเก่าเอามาให้หยังมาแต่ใส่เขาหลายเถอะมาจากเมืองนอก
อืม
วันนี้คนมา ขอแถวดิขอแถว ขอแถวไปวัดเขาสิมาแจกกันนะมาลงซื้อซะก่อน
ครับ
ลงซื้อแจกเงิน ที่ผู้ชายสองคนมานี่ สิไปรัดคิ้วเขา ผู้ยิ่งพ้นควบคุมเป็น สมมติอยู่หั่นน่ะควบคุมบัญชีอยู่หั่นไล่ขาขึ้นมา
ครับ
ไล่ขาขึ้นมา
โอ้
ไปต่อแถวคือเขาเอาตามอ่า
เอาไปต่อแถวคือเก่าติ
ไปตามคิว พอเขาแจกตามคิวเขาว่า
โอ้
ไม่ให้รัดคิวกันไม่ให้นั่น
โอ้บ่ให้ลัดคิวนี่ก็
ไม่ให้รัดคิว
สิแสดงว่าคนดีสิถูกบ่บ่พร้อม
แล้วแต่ผู้มีโชควาสนาบ่หือ
แล้ว
ผู้
กัน
แต่ผู้มีโชควาสนา
ฝันไหม คิดว่านี่หลวงปู่ก็ว่า
หรือมันหรือสิกลับมาอยู่หม้องเก่าบ่ปู่
ก็ยังว่า ไฟมีวาสนาก็สิได้ไผบ่มีวาสนาก็สิบ่ได้บ่ไปทำนองนี่บ่หือ
อืมก็เป็นไปได้
ได้ตามคิว
ตามคิวแหม
อืม
เขาลงเสือไปรัดคิวเขาเขาบ่ให้เขาไล่ขาขึ้นมาแหมคือไปต่อคิวใหม่ไปเขาว่า
อืม
ก็สิได้แต่ผู้ใด
จังซี่ แม่น
เนาะค่ะ
ตามคิววาสนาไผวาสนามันเหรอเนาะปูบาดนี่เนาะ
คือตามคิว แม่น คิดว่าว่านอนคิดอยู่หลายขึ้นอยู่ดิ
อืม
ต้องตามคิวนี่มัน แล้วแต่ ผู้มีดวงมีวาสนา
ช่วงไผดวงดีผู้นั้นก็สิได้ในงวดนี้
แม่นแม่น
ประมาณนั้นเนาะปู่
แต่ว่า เลขที่เขาแท้ๆเพราะฝันคือยังทำนองคือยังงวดก่อนน่ะเนาะเพราะว่าฝันดีสามสี่ขึ้นแล้วก็เงียบไปไหม
โอ้
เงียบเลย
อืม
เงียบเลยว่าฝันเกี่ยวกับเลขอีกไหม
เลขนี่เข้าแท้ๆติปู่
อยู่แล้ว
คิดว่าเขาแท้ๆล่ะว่า
อืม
อยู่
แต่ว่ามักกันมักขึ้นที่แรกที่มันมักหนึ่งเจ็ดห้าที่มัน
โอ้ปู่มักหนึ่งเจ็ดห้าติบาดนี้ติ
อืม อืม
ปูยังกินใจยืนบ่
เออขึ้นที่แรกเพราะว่า
หนึ่งเจ็ดห้า
มันนอนขึ้นนอนขันอยู่เขามาให้มือแรกต้องงวดท้ายก็มันแม่นนะ
ครับ
ขึ้นที่สองยันมาหลอกไหม
ครับ
ค่ะ
อืม
เอาสองเส้นหน้าเจ็ดเด้อมาเนี่ยยันเขามาหลอกไหม
อืม ย้านเขามาตัว
แต่เก่าความฝันปูตองวดดีเนาะ
แม่นต้องงวดนี่งวดด้วยก็ได้มาขึ้นนอนขึ้นอยู่ ก็เลย
สิเป็นหนึ่งเจ็ด
มามั่นใจ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า
ห้าเจ็ดหนึ่งไปสั่นไหม
ห้าเจ็ด
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดไปสั่นไหม
โอ้ครับครับครับ
เออ
ห้าเจ็ดหนึ่งติโอ้ งามแล้วเด้อห้าเจ็ดหนึ่ง ก็งามอยู่เด้ปู่งาม
เลขก็สิเลขสุดเก่าแต่ว่าอาจจะกลับ
อืม
สลับ
อาจสิสลับ
สลับกัน
สลับมาสลับ
ตำแหน่งเนาะ
แต่
ตำแหน่งขึ้นนะ
ปู่เนาะ
ปูนิมิตเนี่ยงวดที่ผ่านมาเราก็ได้หาสองกับหาสี่ดิ
แม่น
เพราะมันก็มาออกสี่หา
แม่น
เท่านั้นหนึ่งดิ
อืม
ก็เท่านั้น
กลับซ้ำนั่นหนึ่งดิ
ว่าหลายตัวดิว่าหลายตัวดิแต่ว่าคือสุดท้ายมาฝันเนาะ ได้สองสามเจ็ด
แมนครับ
มื้อเลขสิออกแม่นบ่ปู่
นั่นเลขออกปุ๊บยังมาสอบมาเลขออกเลย
ก็จำมาได้ทั้งบนทั้ง
ก็มาตัด
ทั้งบนทั้งล่าง
ล่างค่ะ
อืม
แต่มันนำมาได้เข่าสามตัวท้ายอีกนอกเจ็ดสองสามมัน
ค่ะ
โอ้แมน
อืมเขาเลข
อืม
เรียก
ท้าย
เขาเรียกใช่
ท้ายอีก
อันนั้นเขาเลขท้ายสามตัว
อืม
อืม โอ้บอกแล้วมันก็เข้าคักเนาะ
ฝันแม่นอยู่ว่ามันฝันแม่นเพราะว่าฝันดีนะฝันไม่ได้แนวใดไม่เดินนะ
สี่ สองสามรางวัลมาที่ได้บาท
งวดนี้ก็คือกันฝันทำนองเดียวกันล่ะ บ่ บ่เคยมีเกอัวสร้าง
อืม
ผมก็ยังแปลกอยู่ว่าสร้าง
ยังนิมิตไปได้ติปู่
ยังนิมิตนี่บ่เคยฝันจักนี่จักเทื่อเลย
ข้อยไปเว้าไว้ว่าอัวอึ้งอยู่ก็เลยตัดออก ผมบ่เคยได้ยินอัวสร้างเนาะ
บ่เคยได้ยินจักเทื่อบ่เคยแต่เกิดมากันหลายปีอยู่ แต่ว่าฝันดีคืองวดก่อนนั่นล่ะ ว่าเลขเขาแท้ๆแหละ
ครับ เอาแต่แซ่
จับบ่ สิจับถือบ่หั่นนะเด็กอันน่ะ
ครับครับแต่ตัวเลขนี่มามาอยู่ในชุดนี้แน่นอนติปู่
มาในชุดนี้ล่ะคิดว่ามาแท้ๆล่ะ
อืม เฮาสิลงจับลงถึงหม่องมันบ่ติ
มันเป็นลักษณะเดียวงวดก่อนแหม
คือว่าเอามาใส่นี่เอานี่
เพราะว่าฝันสามคืน
เดี๋ยวปู่เพิ่นสิเอา
ฝันสามคืนเนาะเขามาบอกตัวเลขเนาะแต่ว่าคืนที่สี่ที่หามาเขาบ่มาบอกกันบ่บ่โสกันเลยเงียบกิ๊บไปเลยแหม
ครับ
เงียบเท่าเดี๋ยวนี้บอกปู
เงียบเท่าตัวนี้บ่มีอีกเลย แต่ฝันเห็นคนหลายในวัดในว่า
ก็แสดงว่าเลขปู จะถูกจะเข้าแล้วเนาะค่ะ
คิดว่าคิดว่า
ค่ะ
ร้อยเศร้าเลยมื้อนี้
ลอยเศร้าโอ้มื่อนี้ลอยเศร้าแล้ว
ร้อยปู่ว่าร้อยแล้ว
ม่วนเก้าสิบเก้าร้อยเศร้าไป
ค่ะ
ปู่ขออนุญาตเอาโชว์เลขอันตัวความฝันที่แรกให้ฟังหน่อยปู่ให้เบิ่งนำแหน่ครับ
อย่าให้เราโชว์เด้อ
ว่างไว้ศาสตร์ก็ได้
เนาะเอาสีเนาะเพราะว่ามัน อยู่ต่ำหรืออยู่สูงบ่ไป
ว่างไหม
เพราะมันฝันดีนะฝันดีมาก
โอ้เดี๋ยวจังนั่นก็ได้ดอกเนาะ
เกินร้อยเด้อปู
ค่ะจังก้อยอันนี้ลอยเศร้ามื่อนี้
เกินร้อยแล้วเกิน
ร้อยเจ้า
อืม
ร้อยแล้ว
เกินร้อยแล้วปู่ว่านี่
เกินร้อย
เพราะว่าเงียบไหมบอกเขาบอกว่าโศกันนะคือเก่าให้ยินไหม
บ่เห็นคือเก่านะ
มันเป็นคืองวดทำนองงวดมันหันนะ
ครับ
มันหลาย
ผู้คนก็หลายมาห้อย ห้อยเนื้อคนละโพดละโพดละโพดเนาะ แต่ว่าน้ำมันเลี้ยงคิ้วเอาเงินเออมาเคลื่อนหนึ่งมัน ฝันว่าไปเล่นไฮโลกับหมู แล้วใบหาร้อยมัดเป็นปึกเป็นปึกเขาไม่ยัดได้ถงให้
โอ้ย
เขียวอึมลืมเนาะ เขียวออกม่วงๆเลยมัดบอกนี่เอาข้อย่างมัดมายัดใส่ถุงให้
โอ้ฝันดีได้แล้วตัวนี้รับทรัพย์แล้วตัวนี้
ค่ะ เอาใส่ถุงไว้แล้วพร้อมเลยค่ะ
เอาใส่ถุงใส่นี่ใส่กระเป๋าไว้นี่
ใส่กระเป๋าไว้แล้ว
มันนี่โจกก็ไม่แจกมันนี่ ลูกค้าเขาหมดเงิน
ค่ะ
เลยให้เขี่ยวขึ้นคนละสองร้อยสามร้อย
แล้ว
ไปเขาจะมาซื้อเนื้อมาซอยจุอยู่นานแปดให้โลนะ
แสดงว่าถือคักแล้ว
ซอยเนื้อจุกินอยู่หัน
โอ้แม่นคักแล้วค่ะ
แม่น
โอ้ยบอก
ปู
คักแล้วปู่แจกให้หมู่แล้ว
มาเป็นแต่แซ่บเนาะปูเป็นแต่แซ่บ
หิวข้าวแล้ว
บ่ ความฝัน
เฮียงมาวานห้อยเนี่ย เป็นคือยังสมัยก่อนแซ่บแต่เด้เนี่ยห้อยปู
เออ อ๋อแมนน่ะเนาะ
มันหอมตัว
เออบ่คือเฮาสูมือเฮาใส่ถุงบ่แซ่บเด้
เออพระเทศตอบ แมน
แต่กี้ห้อยนี่โอ้ยเนื้อหอมห่วยๆครับ
เลือดใส่บางทิ้งนี่
อืม
คืออยากปูเอาขอบางทิ้ง
โอ้บางพิงปูก็ได้แล้วตี
ได้แล้วเฮ็ดได้เพิ่นแล้ว
อืม
ซีบังมาสั่น
ที่บังไปหอยพ้นพุ่นละมองมัน
อืมห้อยห้อย
ผู้ผาแดงบอกพ้น
อืม ที่สอง
ที่สองหรือที่สามล่ะ
วันที่สองเนาะปู่เนาะ
ที่สองที่สอง
ที่สอง
ที่เป็นทางการ
ที่เป็นทางการ
ปูมั่นใจเกินร้อยพุ่นเด้องวดนี่
เกินร้อยเกินร้อย
ค่ะ
หลังจากก่อนหน้านั้นปูว่าร้อยบาดนี้เป็นเศร้าแล้วพี่น้อง
เก้าสิบเก้าปูว่าเก้าสิบเก้า
อืม
แต่
งวดนั้น
บาดนี้เป็นร้อยเศร้า
ก่อนเก้าสิบเก้า
บัดนี้ร้อยเศร้าเกินร้อย
<laughs>
ก็ยังเลขก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่เนาะ
คนดอกพ่วงสร้างมาออกข้างกูกำลังเอาห่วงบอกงี้สองตัวอยู่นี่
ค่ะ
เขาเห็นมันออกเทียมาอยู่นี่มันก็ออกอยู่แล้ว
เนาะสิเห็นกันสุกคนลงไปเนาะบาดนี้พี่น้องเลย
แต่ปูนี่มั่นใจโตขึ้นแรกมันบ่ค่ะ
มั่นใจมั่นใจ โดยขึ้นแรกขึ้นตองวด
ค่ะ
มั่นใจขึ้นตองวด
ตัวขึ้นแรกนี่หนึ่งเจ็ดห้าบ่ปู
แมน
บัดนี้พันฟันว่าเพิ่นมาเปลี่ยนให้บ่
มันมาเอา
คืนที่สอง
ขึ้นที่สอง
บอกว่าเอา ขึ้นที่สองว่าเอาสองใส่หนาเจ็ดเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
บอกแต่ซ้ำนี่ละเอาสองใส่หนาเจ็ด จะไว้บอกพ่อดอกเขาเจ้าโสกัน
อืม
ครับ
อืม
ปู่ก็บ่ได้คุยกับเพิ่นแม่นบ่
บ่ไปคุยกับเพิ่น จะคุยแต่เหมือนเอาอ้วสร้างมาละ คุยมือเดียว ก็จะ เศร้าเรื่องแรกแล้วก็จะเว้าเรื่องแรกสองขึ้นเท่านั้น มาโสกันสองขึ้น
อืม
ครับ
ขึ้นที่หนึ่งก็ขึ้นที่สองเท่านั้น แต่มั่นใจขึ้นแรกเพราะว่า ขึ้นที่สองอย่างเขามาหลอกนะ
โอ้มั่นใจหนึ่งเจ็ดห้านี่ติปู่
อ่า อันมั่นใจหนึ่งเจ็ดห้า
คันกลับก็
ค่ะท่านผู้ชมปูนะคะเพิ่นก็ยังมั่นใจ ตัวเลขตัวเก่านะคะ ที่ปูฝันได้แต่ต้องวดเนาะค่ะ ปูเพิ่นกะ ให้มานะคะ คือฝันขึ้นแรกนะคะหนึ่งเจ็ดห้านะคะ แต่ คืนที่สองกับ มีคนมาบอกว่าคือเพิ่นเว้ากันนะคะ ว่าให้เอาสองใส่หน้าเลขเจ็ดนะคะ คือสองเจ็ดห้าแต่ปูเพิ่นมั่นใจหนึ่งเจ็ดห้าเพราะว่าเป็นฝันต่องวดขึ้นแรกเลยเนาะค่ะ แอดก็จะสรุปตัวเลขนะคะ ปูเพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับหกนะคะ เลขฝัน หนึ่งเจ็ดห้านะคะ คืนที่สองสองเจ็ดห้าค่ะ ส่วนห้าสองเจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ดห้าเจ็ดนี่ก็คือแยกออกมาจากตัวนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมกับเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะคะ แค่แยกออกมาซื่อๆเนาะค่ะ เลขทูบค่ะ เลขทูบหกสองศูนย์นะคะ นี่เด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ปูเพิ่นกันนิมิตฝันดีนะคะ ตัวเลขยังบ่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ ปูเพิ่นก็มั่นใจร้อยยี่สิบเลยมื้อนี้เนาะเนาะค่ะ ปูเพิ่นว่ามั่นใจร้อยเศร้านะคะ วิ่งเจ็ดกับหกฝันหนึ่งเจ็ดห้านะคะคืนแรกคืนที่สอง สองเจ็ดห้าและเลขถูกปูจุดขอได้หกสองศูนย์นะคะ นี่ค่ะ ทางช่องนะคะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกายาวากันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ